สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องรถไฟไทย พบกันอีกแล้วนะครับ เช้าบรรยากาศ เมฆครึ้มๆ พาท่านผู้ชมมา อัปเดตการสร้างทางรถไฟสาย เด่นชัยเชียงรายเชียงของ วันนี้เราอยู่กันที่ อาร์ บี หนึ่งสามเจ็ด บ้านข่อยนะครับ บ้านข่อยอำเภองาวลำปาง มาปรับแบบนะครับ ก่อนเทหัวเสา ปรับแบบปรับบัตทอม ใช้เวลาสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ก็พยายามหาวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับบรรยากาศ แถวอำเภองาว เนี่ยนะครับ ปรับแบบ เบอร์ หก สี่ห้าหก เนี่ยนะครับ ปรับแบบเบอร์หกก่อนเท หัวเสานะครับ ใช้เวลาสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับก็รอ สักพักหนึ่งก็ บันทึกคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ครับ ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้คนทำคลิป ครับกด Subscribe กดติดตามฝากช่องเล็กๆช่องรถไฟไทย ไว้ด้วยนะครับ ส่วนมาก แอดมินก็เสนอการก่อสร้างนี่แหละนะครับ เนี่ยครับ เบอร์หกนะครับ ปรับแบบเสร็จปุ๊บก็เทเสร็จเป็นหัวเสาเบอร์ห้าเนี่ยนะครับ ก็สักคลิปนึงนะครับเช้า วันอาทิตย์นะครับวันนี้สบายสบาย งานไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ ครับเพราะว่าฝนตก ฝนตกแล้วทีนี้ น้ำขัง น้ำขังก็ใช้เวลาสูบน้ำวันสองวันนะครับบ่อลึก ลึกหกเจ็ดเมตรสิบเมตรบางบ่อ มันมีงานอยู่ อาร์ บี หนึ่งสองหกแต่ ช่างหน้างานโทรมาแคนเซิลละนะครับสูบน้ำไม่ทัน นะครับเปลี่ยนเป็นพรุ่งนี้นะครับงานก็เลย เหลือไม่กี่งานนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ ชมวิวสวยๆแถวแถวอำเภองาว มันข่อยนะครับ เสา หนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกเจ็ดมีแปดต้น เนี่ยนะครับวิวสวยๆนะครับ อัปเดตการสร้างทางรถไฟ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ คน ทำคลิปจะได้มีกำลังใจ ครับ การนำเสนอหลายๆรูปแบบนะครับ แต่เริ่ม มาบุกป่ามาขุดบ่อ มาเท รีนเท เจาะซอยแนวฝังเข็มตอกเข็มกัน ครับ พร้อมด้วย บรรยากาศ สบายๆ ปรับแบบนะครับปรับแบบปรับแบบหรือปรับ bottom ภาษาช่างเรียกปรับ bottom เบอร์หก ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาให้กำลังใจเข้ามาคอมเมนต์ ครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ ครับเพื่อ ให้คลิปมี คนดูเยอะๆครับก็หวังว่า เราจะ อยู่ด้วยกันไปตลอดนะครับจนกว่ารถไฟจะวิ่งได้ นะครับท่านผู้ชมนะครับก็สนับสนุนเพื่อนๆ ครับฝากติดตามฝากกดแชร์ นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ สำหรับคนทำคลิป สิ่งหนึ่งที่ ขาดไม่ได้คือ ผู้มีอุปการะคุณ ครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับเขาบอกนกไม่มีขนคนไม่มีพวก ขึ้นสู่ที่สูงไม่ได้นะครับพวกเราจะประสบความสำเร็จได้ก็ อาศัยเพื่อนๆพี่ๆนี่แหละ ครับทั้งช่องที่เขา ดังแล้วนะครับ มีผู้ติดตามหมื่นสองหมื่นเป็นแสนนะครับเราก็อาศัย เพื่อนพี่ๆนี่แหละที่เข้ามา รับชมแล้วก็กดแชร์ กดแชร์ให้นะครับก็มีผู้ติดตามเพิ่มนะครับ เราทำคลิปกันตั้งแต่ผู้ติดตามไม่มีเลยนะครับ ผ่านมา สัก แปดเก้า เดือนนะครับ ก็มีผู้ติดตาม สามพัน เกือบ สี่พัน ก็หวัง กำลังใจจากเพื่อนๆ แล้วก็ การ สนับสนุนจากเพื่อนๆแอดมินก็พยายาม นำเสนอคลิปนะครับ ที่ หลายๆรูปแบบ ส่วนมากเลย ก็เป็นการ สร้างทางรถไฟนี่แหละ ครับ นี่ครับปรับแบบกันอยู่นะครับใช้เวลานาน นะครับก็พูดคุยกับเพื่อนๆไปด้วยนะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับชมวิวนะครับ ขอบคุณกำลังใจนะครับที่เข้ามากด Subscribe ครับเพื่อนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ชมวิวเช้าๆ รถไฟไทยนะครับ เรามาอยู่กันที่ อาร์ บี หนึ่งสามเจ็ด เสาแปดต้น เดี๋ยวเราจะไป ก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับใช้เวลานานนะครับก็ ลงคลิปพอประมาณนะครับ หกเจ็ด นาที การทำงานแล้วก็วิวสวยๆนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมนะครับโชคดีมีเงินใช้สวัสดีครับ